เปิดก่อนได้ปูด แล้วมึงขึ้นรถกูทำไมเนี่ย
คันไหนวะ
คันไหนวะ
เนี่ยคันไหนวะ ทำอะไรทำอะไร
ไม่ต้องเล่นไม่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 ต้องเล่นรถเพราะว่าเรามีหมัดอ่ะหมัดต้องกันพื้นที่เราได้เปรียบ
หายไปไหนคันหนึ่ง
ครบแล้วห้าคันครบแล้ว
แล้วเนี่ย
ใครขึ้นรถกูเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเอาเลย เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเว้ย โอ้โหชีวิตขาอ่อน เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด เต็มหนึ่ง ปล่อยปล่อยปล่อย สวย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกูปล่อย ปล่อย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  ไม่ตายทีวะ ปล่อยปล่อยหลังปล่อย เขาปั๊มเขาปั๊มเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเขาปั๊ม ฟาดเลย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  ฟาดฟาดฟาด สวยสวยสวยเหลือคนเดียว ปล่อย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  ไอ้แซมเข้าแซมเข้า เราเข้าแซมเราเข้ากูสวน ปล่อยกู เชี่ย
โอ้โหเฮีย
หมดหมดปล้น ปล้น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 แล้วเอาเพื่อนออกปล้นเอาเพื่อนออก
ปล้นเอาเพื่อนออกปล้นเอาเพื่อนออก
ทำไมไม่มี dog tag อ่ะปล้นแล้วเหรอมีคนปล้นเหรอ
ปล้นไปเยอะแล้ว
ตำรวจไม่มาตำรวจไม่มาปล้นปล้น
แม่ไอ้เราช็อกโก
ไอ้เหี้ย มีคนมาเสิร์ฟว่ามีคนมาเสิร์ฟว่า
เขาทำอะไรอ่ะ
พี่อยู่นู่นคนเดียว
มีคนมาเสิร์ฟมีคนมาเสิร์ฟมีคนมาเสิร์ฟ เชี่ย โทษโทษ แม่ง
ดีเลย
เอ้ยโดดให้หน่อยครับ
ได้ยังได้ยังได้ยัง เฮ้ย เฮ้ยสวยสวย
โอ้ย มันดีเลย
วิ่ง แพ้แน่เลยไฟเนี้ย เฮ้ยเสียงว่ะ เสียงสนับ ไอ้เหี้ย อ้า ว่าจะปวด ว่าจะปวดว่าจะปวดว่าอย่าเอ้ย ผมต้องแจกเพนให้น้องละผมต้องแจกเพนให้น้องละอย่างเงี้ย เราต้องสองคนละสองขวดแล้วกัน น่าจะแพ้นะเพราะว่าเสียงสุดท้ายเป็นเสียงสนับน่าจะแพ้
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า เอ้ย
เพลงเมื่อกี้ดีกว่า ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
สวย ปั๊มปั๊มปั๊ม สวย โทษ ป้อนป้อนป้อนเหลือคนเดียวเหลือกูเอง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 
เอาเพื่อนก่อนละ
ตีเลยตีเลยตีเลย แม่งเอ้ยต่อยไม่ได้
อ่า
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
ไหนนะน่า
ทีนึง ไม่ปั๊มวะแม่งเสียดาย
ปั๊มด้วยปั๊มปั๊มเลือดมา
เออ
สวย
ปล้นไล่ปล้นปล้น
ตัดไปเนิน
พึ่งซ่อมด้วย
มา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  <laughs> หลุดหลุดหลุด เอ๊ะหายไปไหน
เนินนี้ก็ได้นะ ไปไหนกันวะ
เอ้า
ก็เราหาย นู่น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  อ้าวพี่ โห
กูยังไม่กินตับแตงเลย
ตอน
ขอกินตับแตงก็ไม่ได้
พี่หนูอยากหนูอยากอันนี้ว่ะลงให้หนูอันนี้หน่อยดิให้หนูปั๊มหน่อยดิ
ใจเย็นใจเย็น
ให้หนูปั๊มหน่อย หนูอยากปั๊มอ่ะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไอ้ชินมาแล้ว โทษ
ปั๊ม ตำแตงเกิดเต็มโอ้ย ไอ้เหี้ย บ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอายัง เสียงอะไรวะน่ะ
ไปเลยก็ได้นะไม้ ไม้เข้าเลย
ไอ้วินไอ้วินเล็งเล็งสนับเล็งสนับหัวเขียวกับผ้าพันคอขาว
เอายัง เอายัง
ไอ้วินไอ้ชิดเปิดขวาเปิดขวาเปิดขวากูตาม
ทำก่อนเลยฮะงัดเหมือนกันนะแฟรี่เดโดอุ้ยชกลวงอุ้ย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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
อุ้ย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 แตกฮะ
โอ้โหแม่งขี้เพื่อน
คน
สัตว์เอ้ย